สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะอยู่กับ Pa Duern Channel อีกแล้วนะคะอ่าวันนี้ ป้าเดือนอยากจะมาเล่าเรื่องชีวิตของป้าเดือนให้ฟังเนาะว่าอ่าตั้งแต่ป้าเดือนมาอยู่เยอรมันเนี่ยมีชีวิตความเป็นมาอย่างไรกันบ้างเนาะ ตั้งแต่วันที่เดินทางมาถึงเยอรมันเนี่ยนะคะสามสิบห้าปีแล้วนะคะสามสิบห้าปีแล้วเด้อพี่น้องเด้อตั้งแต่ป้าเดือนมาอยู่เยอรมันเนี่ยสามสิบห้าปีแล้วเนาะอู้ยตั้งแต่มาอายุยี่สิบห้าเนาะค่ะเนาะจนมาฮอดมื้อนี้ก็หกขวบเต็มเป๊ะเลย <laughs> เนาะ ตอนที่เป็นสาวเนาะกับไฟฝันเอาไว้ว่าอุ้ยอยากขี่เครื่องบินเห็นเครื่องบินผ่านมาอยากได้แต่แงนเบิ่งเนาะจะมื้อใดสิได้ขี่เครื่องบินเนาะมื้อใดสิสิมีวาสนาจังสั่นได้บ่วะเนาะก็คิดเอาไว้พอมื้อนึงมาก็ได้มาได้สามีอ่าเป็นฝรั่งนี่ล่ะเพิ่นก็พามาอยู่อ่าประเทศนอกอุ้ยก็ดีใจเป็นอย่างหลายเลยเนาะว่าตัวเองจะได้มาเมืองนอกเนาะค่ะเนาะ ดีใจมากๆเลยว่าจะได้มาเมืองนอกเนาะเราจะได้ขี่เครื่องบินโอ้ย ฝันเอาไว้หรูเลยเนาะว่าจะทำยังไงวะซ่านพี่น้องเอ้ย <laughs> ฝันเอาไว้ยังหรูเลยว่าตัวเองอยู่มาฮอดเมืองนอกแล้วว่าที่ต้องเอ่อมีที่อยู่ดีมีความเป็นอยู่ที่ดีมีทุกสิ่งทุกอย่างอำนวยความสะดวกให้กับตัวเฮาอย่างจังซี่เนาะโอ้ยพี่น้องจ๋า ผัวพามาก็มาน้ำผัวเนาะ อ่ะพอมาถึงแล้วมาฮอดโอ้ยเนาะจักสิเว้าจังไหนมาฮอดก็ตกใจแบบว่า นึกไม่ถึงเลยนึกไม่ถึงเลยนะคะว่าอ่าเป็นยังไงบ้างเนาะพอมาถึงก็ อ่าพอมาถึงก็มาบ้านแม่สามี เขา มีความเป็นอยู่ที่ว่า ยังไงอะ เราอยู่เมืองไทยก็ยังจะดีกว่าพูดง่ายๆเนาะแต่ทีนี้เราก็จะทำไงได้ล่ะเมื่อมาถึงแล้วชีวิตต้องเดินไปข้างหน้าเนาะเราก็ต้องสู้กันเราไม่เอาเอ่อเอ่อเอาความจนความรวยมาวัดกันแล้วล่ะเมื่อมาถึงตอนนี้เนาะ ทุกอย่างต้องเดินไปข้างหน้าจะทำยังไงล่ะจะกลับก็ไม่ได้ไม่กลับต้องสู้คิดในใจว่าไม่กลับชีวิตต้องสู้เพราะว่ามันเป็นบททดสอบ <laughs> มันเป็นบททดสอบของ เบื้องบนเราละมั้งเนาะคะทีนี้ป้าเดือนก็ไม่กลับบ้านนะคะก็สู้สู้กันมาสองคนกับสามีบ้านก็ไม่มีอยู่ในช่วงนั้นนะคะไม่มีบ้านอยู่ พ่อเขาน่ะก็รู้ว่าลูกชายจะเอา เมียมาด้วยเนาะ แล้วทีนี้จะทำยังไงก็ต้อง ไปหาเช่าบ้านบ้านก็เป็นบ้านของอพี่สาวของพ่อสามีนั่นแหละของอของพ่อปูพี่สาวของพ่อปูเพิ่นเนาะเพิ่นกลับไปเซาให้บัดเนี่ย เขากลับไปเซาบ้านนั่นให้อยู่ห้องน้อยๆหนึ่งมีแต่ห้องนอนกับห้องครัวเท่านั้นเองแล้วก็ห้องน้ำอยู่กันมาตั้งสามปีเพิ่นเด้อสามปีนะคะที่อยู่ตรงนั้นเนาะอยู่กันมาสามปีพี่น้องจ๋า บัดนี้ก็เลยพอได้อยู่ในปีกลัวๆก็เลยมีความคิดกันว่าสิเฮ็ดจังไดเนาะบัดนี้ว่าซั่นว่านะวันนี้ก็เลยว่าเอ้าปลูกบ้านกันเป็นหยังล่ะเฮาก็ต้องปลูกบ้านกันติล่ะเฮาสิมาอยู่น้อยๆจังซี่จังไดบัดหามื้อนึงน่ะมีลูกมีเต้ามาเสียจังไดว่าซั่นเนาะก็เลยคิดกันนะทีเนี้ยก็เลยไปปรึกษาเรื่องเนี้ยกับพ่อแม่ของสามีเนาะทีนี้พ่อแม่ก็เลยบอกว่าอ้าวถ้าจะปลูกบ้านอ่ะพ่อก็บอกว่าอ้าวจะช่วยแต่แม่ไม่ยอมเนาะแม่ไม่ยอมแต่ก็ไม่เป็นไรเราก็รั้นปลูกบ้านกันจนได้นั่นแหละ <laughs> ทีเนี้ยอยู่มาไม่นานเราก็รู้ว่าโอ้ย เรานึกว่าเราจะได้ได้สามีที่เขามีเงินมีทองเนาะก็ไม่ใช่ เราต้องมาต่อสู้กันเองหมดทุกอย่างเลยนะคะตั้งแต่ เลขศูนย์เลยเนาะตั้งแต่เลขศูนย์ขึ้นมาถึงเลขศูนย์เลยอ่ะคือป้าเดือนคิดแต่ว่าในเมื่อมาแล้วอ่ะกลับไม่ได้ต้องไม่กลับ <laughs> ต้องไม่กลับเนาะเราจะต้องสู้แล้วก็จะต้องสู้ไปให้ให้ให้ถึงฝั่งให้ได้เนาะทีนี้ก็เลยคิดอย่างนั้นได้ก็เริ่มต้นทำสร้างครอบครัวกันมาจนกระทั่งมาสร้างบ้านกันเสร็จออยู่ได้ก็เริ่มมีลูกเริ่มมีลูกก็มีปัญหาเพิ่มขึ้นมามากมายเพราะว่าไหนจะเป็นหนี้ไหนจะ ต้องเงินใช้ในบ้านลูกเต้าสองคนเงินก็ชักหน้าไม่ถึงหลังทีนี้จะทำยังไงล่ะ ลูกก็ต้องคนโตก็ต้องไปโรงเรียนคนเล็กก็จะต้องอยู่อาจจะต้องเข้าโรงเรียนอนุบาล ตัดสินใจพอลูกเข้าโรงเรียนอนุบาลตัดสินใจไปทำงานเป็นแม่บ้านเลยเพราะผัวเราไม่มีเบอร์ไงคะผัวเราเป็นฝรั่งไม่มีเบอร์แล้วก็เป็นอย่างที่เขาว่านั่นแหละคือเป็นฝรั่งกระจอกเนาะเพราะว่ายังไงล่ะเออไม่มีฐานะไม่มีความเป็นอยู่ให้กับเราแล้วก็เราก็ต้องมาเราก็ต้องมาดิ้นรนกันด้วยขาของเรากันเองอ่าทั้งสองข้างทั้งมือทั้งนั่นเลยเพื่อจะเอาชีวิตและครอบครัวไปให้รอดเนาะทีนี้ก็เลย ตัดสินใจไปทำงาน ไปทำงานก็ว่าจะง่ายเนาะทีเนี้ยเพราะความที่เราไม่รู้ภาษาภาษาเราก็ด้อยไงเราไปทำงานกับคนเยอรมันเขาพูดอะไรมาเราก็ไม่รู้เรื่องได้แต่มองเขาอะว่าเขาพูดอะไรเขาก็ต้องมาอธิบายมาทำให้ดูแล้วเขาก็ต้องมีอารมณ์ใส่เราไงเพราะว่าเขาพูดแล้วเราก็ไม่รู้เรื่องก็อดทนอดทนมาตลอดอดทนมาจนกระทั่งว่า อ่ะวันหนึ่งเราต้องรู้คิดแต่ว่าวันหนึ่งอ่ะเราต้องรู้ วันหนึ่งเราจะต้องทำได้วันหนึ่งเราจะต้องดีขึ้นก็คิดมาอย่างนั้นตลอดเนาะทีนี้ก็เลยสู้มาตลอดเลยนะสู้แบบว่าไม่ถอยอะทีนี้ พอทำงานได้พักหนึ่งชีวิตในครอบครัวเราก็ดีขึ้นเนาะแล้วทีเนี้ยลูกเต้าก็เริ่มโตแล้วที่ลูกก็เริ่มโตคนเล็กก็ไปโรงเรียนเองได้โดยที่เราไม่ต้องไปส่งคนโตเขาก็ไปของเขาเองอ่า ป้าเดือนก็ต้องไปทำงานแฟนก็ทำงานของเขาช่วงนั้นนี่มันมันดีขึ้นแต่ถามว่าจะมีความสุขในครอบครัวไหมไม่มีนะคะช่วงนั้นอ่ะไม่มีความสุขกับครอบครัวเลยคือว่า เออแฟนไปทำงานจันทร์ถึงศุกร์เสาร์อาทิตย์ต้องไปเป็นเด็กปั๊มไงเสาร์อาทิตย์ก็ต้องไปเป็นเด็กปั๊มเติมน้ำมันรถไงเพราะว่าเรามีผัวแบบว่าฝรั่งไม่มีเบอร์ไงคะฝรั่งไม่มีฐานะฝรั่งจนฝรั่งกระจอกนะคะตามที่เขาว่ามานั่นแหละถูกเป๊ะถูกของเขาหมดเลยเนาะทีเนี้ยแต่ป้าเดือนคือแบบว่า จะยังไงก็ช่างเราจะสู้ไปด้วยกันนะเมื่อเราเอ่อลงเรือลำเดียวกันแล้วไงเราจะเราจะทิ้งใครคนใดคนหนึ่งไม่ได้เราจะไม่ทำกันอย่างนั้นเนาะถ้าถ้าจนเราจะจนด้วยกันแต่ถ้ามีกินเราจะกินด้วยกันอะไรอย่างนี้ไงทีนี้ก็เลย ต่างคนก็ต้องไปทำงานป้าเดือนก็ต้องทำงานเสาร์อาทิตย์เป็นแม่บ้านไงคะโรงแรมทำห้องให้กับโรงแรมทำความสะอาดอะไรพวกเนี้ยทีเนี้ยไปจัดห้องปูปูห้องปูเสื่อปูผ้าปูที่นอนอะไรพวกเนี้ยเนาะทีนี้ก็เลยอ่าเสาร์อาทิตย์ก็ไม่ต้องงานลูกคนโตอ่าตอนนั้นอายุได้แปดเก้าขวบก็ต้องมาอ่าก็ต้องมาดูน้องคนเล็กแค่ขวบกว่าๆเนาะทิ้งเอาไว้กันสองคนพี่น้องแล้วเราสองคนก็ต้องทำงานเพราะว่าเราต้องหาเงินเข้าบ้านเนี่ยถ้าไม่มีเงินเราก็ <laughs> จะเอาที่ไหนมากินกันล่ะก็จำเป็นแต่ทีนี้ป้าเดือนออกบ้านไปทำงานช่วงนั้นก็แค่สี่สี่ห้าชั่วโมงเป็นอย่างมากแล้วก็พออยู่ได้คนโตก็ดูแลน้องได้เนาะชีวิตก็ต้องสู้กันไปตลอดเนี่ยทีเนี้ยแล้วป้าเดือนมาอยู่เนี่ยความเป็นอยู่ของป้าเดือนที่หมู่บ้านที่ป้าเดือนอยู่เนี่ยมาถึงแล้วอ่ะก็ไม่ใช่ว่าอย่างที่เอ่อ อย่างที่มีความสะดวกที่อย่างที่คนอื่นเขาอยู่กันในเมืองเนาะป้าเดือนอยู่บ้านนอกนะคะเมื่อก่อนเนี่ยเป็นบ้านนอกที่แบบว่า แบบว่าไม่มีกระทั่งรถบัสที่จะวิ่งผ่านเลยเนาะมี วันละเที่ยวเท่านั้นเองนะคะมีรถบัสแค่วันละเที่ยวเท่านั้นเองที่ป้าเดือนอยู่เนี่ยทีนี้ ภาพรถบัสจะต้องมาตอนเช้าไปรับคนไปทำงานแล้วตอนเย็นก็จะรับคนกลับส่งเท่านั้นเองนอกนั้นอ่ะไม่มีถ้าเราไม่มีรถเราเองเนี่ยเราก็จะ ไปไหนไม่ได้เลย แล้วหมู่บ้านที่ป้าเดือนอยู่เนี่ย ตั้งแต่วันที่ป้าเดือนมาอยู่ วันแรกจนถึงวันนี้ สามสิบห้าปีแล้วนะคะสามสิบห้าปีแล้วด้วยพี่น้องที่ป้าเดือนมาอยู่เยอรมันเนี่ยนะคะสามสิบห้าปีแล้วตั้งแต่วันแรกที่มาอยู่จนมือนี่ผ่านไปสามสิบห้าปีหมู่บ้านที่อยู่เนี่ยหมู่บ้านที่อยู่เยอรมันเนี่ยนะคะหมู่บ้านที่อยู่เนี่ยก็ยัง เอ่อ ก็ยังเป็นเหมือนเดิมไม่มีอะไรเพิ่มเติมเลยนะคะทุกอย่างเหมือนเดิมหมดคือ เพิ่มเติมก็คือบ้านขึ้นมาอีกไม่กี่หลังเท่านั้นเองเนาะ นอกนั้นก็คือเหมือนเดิมหมดไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงแล้วทีนี้ก็คือยังไงล่ะชนบท เป็นหมู่บ้านในชนบทเป็นบ้านนอกที่แบบว่าอ่าจะถามว่าอยู่ไกลความเจริญไหมก็ไม่ใช่ความเจริญอ่ะก็มีอยู่ทุกที่นั่นแหละทุกอย่างอ่าสาธารณูปโภคก็คือมีครบทุกอย่างนะคะในบ้านในอะไรพวกเนี้ยแต่ทีเนี้ยอ่าก็อยู่ไกลในเมืองหน่อยแต่ทีนี้มันเป็นหมู่บ้านเล็กๆครอบครัวคนอื่นๆเขาก็ หลายครอบครัวเขาก็จะย้ายออกไปไปอยู่ใกล้ๆในเมืองคือเขาต้องการความสะดวกมากขึ้น เราก็ย้ายไม่ได้เพราะเราปลูกบ้านเราจะต้องอยู่บ้านเราเนาะทีเนี้ย เราก็เลยต้องจำใจอยู่อยู่มาจนวันเนี้ยสามสิบห้าปีแล้วนะคะอยู่ที่นี่เนาะจะทำยังไงได้ล่ะเพราะว่าเรามาเริ่มสร้างฐานะที่นี่แล้วมา ตั้งหน้ามาแล้วเราจะกลับได้กลับไม่ได้แล้วต้องสู้กับชีวิตคือถ้ากลับไปก็ จะทำอะไรนะกลับไปทำอะไรบ้านเราก็จนเนาะคือ เราก็เพิ่งว่าเราก็อยากจะหนีความจนมาก็ยังมาเจอความจนอีกอะไม่สู้ไม่สู้ได้ไงสู้สิคะไม่ถอยละก็ต้องอยู่กันอย่างนี้ เอ่อไปจนกระทั่งวันนี้เนาะแต่ว่าวันนี้เราก็ดีขึ้นเนาะบ้านช่องเราก็ใช้หนี้กันหมดแล้วเราก็เป็นเป็นอิสระแล้วลูกเต้าก็โตแล้วอ่าป้าเดือนก็ช่วงนี้ก็ไม่ได้ไปทำงานแล้วก็ทำงานอยู่บ้านเนาะมีงานอะไรเล็กๆน้อยๆอยู่บ้านก็ทำงานอยู่บ้านก็เป็นอะไรที่แบบว่า ยังยังแบบว่ายังดูแลตัวเองแบบว่าโอ๊ยยังขอบใจตัวเองอยู่เลยเนาะว่าเราสู้มาได้จนถึงวันนี้เรามีอุปสรรคมากมายแต่อุปสรรคช่วงนั้นอะมากมายจริงๆนะท่านผู้ชมคะอย่างความโบราณเขาพูดเอาไว้ว่า ความจนเข้าทางประตูความรักก็พลูออกหน้าต่าง <laughs> อะไรอย่างเงี้ยมันเป็นปัญหามากเลยเนาะตอนที่เราเป็นหนี้เป็นสินเขานั่นน่ะแต่ทีนี้ทำไงได้ล่ะเราจะไม่เอาอุปสรรคตรงนั้นน่ะเอามาเป็นข้ออ้างให้เราต้องครอบครัวเราแตกแยกกัน <laughs> เราต้องเอาอุปสรรคอันนั้นน่ะมาต่อสู้เพื่อที่จะเดินไปข้างหน้าให้ได้แล้วป้าเดือนก็ทำอีตรงนั้นได้สำเร็จจริงๆคือแบบว่าไม่ยอมทิ้งครอบครัวคือพ่อบ้านเขาก็เป็นคนรักครอบครัวด้วยเหมือนกันเนาะเราจะไม่เอาอะไรอะเอาปัญหานิดหน่อยมาเป็นข้ออ้างกันนะคะเราจะอยู่กันแบบว่า รู้ว่าครอบครัวเราเป็นยังไงเนาะนะคะอุ้ย ขอบคุณที่รับชมนะคะขอบคุณที่รับฟังป้าเดือนคุยเนาะยังไงก็เดี๋ยวป้าเดือนจะมาเล่าอะไรดีๆให้ฟังอีกเยอะแยะเลยเนาะว่าป้าเดือนอยู่ยังไงอย่างที่เขาพูดกันนะคะว่าอ่ะหนึ่ง มีผัวอยู่ในชนบทผัวบ้านนอก กระจอก แล้วก็ไม่มีเบอร์ป้าเดือนมีสามีไม่มีเบอร์นะคะไม่มีเบอร์เลยมีเบอร์ตัวเองนี่แหละที่ต้องทำมาหากินอยู่ด้วยขาด้วยลำแข้งของตัวเองจริงๆนะคะเอาไว้พบกันคลิปหน้านะคะคลิปนี้ป้าเดือนต้องลาไปแล้วเนาะสวัสดีค่ะสวัสดีนะคะบ๊ายบายจ้า